จริงๆคันนี้ผมซื้อมา 3-4 ปีแล้วก็แต่งมาเรื่อยๆนะก็เป็นแนวแต่งเป็นแนว M Performance ผมเคยเปิดที่สารเจอว่ามันมีค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า LibertyWalk เราชอบในตัวที่ความมันเป็น Liberty ซึ่ง Liberty เนี่ยเวลาจอดเนี่ยมันต้องลงไปกองกับพื้นเหมือนจะกึ่งในแนว VIP แต่ในคอนเซปต์เขาคือมันต้องวิ่งใช้งานได้ จริงๆในสเปคของคันนี้มันคือ E93 ตัว 335 ใน body ของ E93 ของ BM เขาเนี่ยมันมีหลายเครื่องยนต์มาก ในตัวนี้มันเป็น body ที่เขาเรียกว่าสุดตารางก็คือเป็นรองที่ของ M Performance ซึ่งจริงๆอ่ะมันคนละ factory กัน อันนี้ก็คือสุดลายสุดตารางของรุ่นนี้ที่มีแล้ว ก็คือเครื่องใหญ่ที่สุดก็คือเป็นเครื่อง 3,000 cc Twin Turbo ทาง LB เนี่ยเขาจะมาถามว่ารถอะไรที่คุณจะมาใส่ ซึ่งตอนแรกของเขาเนี่ยมันต้องการเป็นรถ part M เท่านั้น แต่ทางนี้เราคุยกับเขาว่าเฮ้ยเอา M มาทำเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างยาก ก็เลยให้เขาดูว่าเฮ้ยถ้าเป็น E93 ธรรมดาแล้วใส่ part M แล้วมาเสริมด้วย Liberty อีกทีเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหม ทางฝั่งญี่ปุ่นเขาก็โอเค เพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดี ก็เลยได้ลองใส่ดูภาพที่มันจะได้แบบนี้ก็คือมันก็ต้องเปลี่ยนล้อที่ได้ตามสเปคของ LB เขาแล้วก็โช้คอัพเขาจะกำหนดเป็นคนกำหนดสเปคทั้งหมดแต่เราเป็นคนกำหนดยี่ห้อ ของ Liberty ที่เขา require สเปคมานะครับก็จะมีพวกโช้คที่เป็นถุงลม เพราะว่าภาพที่เขาอยากจะได้เนี่ยก็คือใน part เขาเนี่ยมันต้องกองให้ดูมันเหมือนเป็นเสน่ห์ของรถของ part ที่เขาออกแบบมา แล้วก็ล้อต้องเป็นตามสเปคเขาอย่างล้อที่ผมเลือกใช้เนี่ยเขา require มาว่าต้องเป็นขอบ 19 ที่หน้ากว้างเนี่ยต้องเป็นด้านหน้า 10 ด้านหลัง 13 แล้วก็ยางเนี่ยเขาจะปล่อยให้เราเลือกอิสระ ก็อย่างของผมเนี่ยโช้คเนี่ยผมใช้เป็นของ Alex ล้อเนี่ยเป็นของ W Work จะมี offset ที่บอกว่า offset ที่มันเป็นเหมือนต้องเป็น pre order เท่านั้นก็คือด้านหน้าเนี่ยมันลบ 40 หลังลบ 57 มันสุดตารางแล้วยังต้องเป็นรูของ BM อีก ซึ่งอันเนี้ยต้องสั่ง pre order อย่างเดียวนะก็ต้องใช้เวลารอค่อนข้างนานหน่อย แล้วเขาก็จะขอเป็นเรื่องของท่อว่าคุณมีท่อหรือยัง เขาจะส่งมาให้เราเลือก ก็จะอย่าง F1 FI Exhaust แล้วก็พวก Armytrix Exhaust อะไรพวกนี้ ถ้าถามว่า feeling ต่างจากเดิมไหมคิดว่าต่างค่อนข้างเยอะครับผมว่ามันค่อนข้างนิ่มและขับสบายนะฮะแล้วก็การยึดเกาะเนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แต่คงไม่ตอบโจทย์ถึงขนาดว่าเอาไปแข่งในสนามหรือไปแข่งใน circuit เปรียบเทียบก็เหมือนรถพวกรถซีรีส์7ที่เป็นถุงลมอยู่แล้วอันนี้ก็ค่อนข้างหลักการเดียวกันหลักการคล้ายๆกันก็คือมันจะมีช่วงที่มันนิ่มตัวแต่พอมันสักพักหนึ่งพอมันปรับตัวเนี่ยตัวค่าของมันเองมันจะ calibrate ขึ้นพอ calibrate เสร็จเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเสถียรเหมือนสปริงมันจะแข็งขึ้นโดยอัตโนมัติมันก็จะขับได้กระชับมากขึ้นหรือใช้งานได้ดีมากขึ้น สำหรับ LB คันนี้นะครับก็อยากจะช่วยฝากหน่อยสำหรับว่าคันนี้มันเหมือนจะเป็น E93 คันแรกของบ้านเราที่จะได้ออกมาโชว์ นะฮะก็ถ้าเจอบนถนนหรือเจอบนงานอะไรก็เข้ามาสอบถามเข้ามาทักทายได้ก็อยากจะฝาก E93 Liberty Walk คันนี้ไว้ด้วยครับ